แรงแรง เรื่องนี้ค่ะภายในโซเชียลเนี่ยพากันแชร์ว่อนเลยนะคะฮาจริงๆคุณครูค่ะเขาเข้าฐานกิจกรรมโชว์ความแข็งแกร่งแล้วก็นักเรียนอ่ะเขาแกล้งครูไงเขาเอาแบบเนี่ยเอาคืนอะไรอย่างเงี้ยคุณครูเขาเลยโชว์ไปเลยแบบไม่แคร์แล้วยังไงแกล้งแล้วยังไงอ่ะผู้ใช้ TikTok ค่ะชื่อว่าคุณ dark lady dot p k นะคะเขาออกมาโพสต์คลิปสุดฮาค่ะของคุณครูสายแข็งคนหนึ่งค่ะที่ต้องบอกว่าคุณครูเองไม่ยอมย่อท้อต่ออุปสรรคที่อยู่ข้างหน้าเลยนะคะเขามีการเขียนข้อความค่ะบอกว่าเมื่อเด็กๆจะแกล้ง teacher ความสูงเท่านี้เนี่ยทำอะไรไม่ได้หรอกเจ้าลิงน้อยเห็นคลิปแล้วก็แอบตกใจเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะขอบคุณ teacher ก้อยมากๆเลยนะคะคือในคลิปคุณผู้ชมอย่างที่เห็นเลยนะคะจะเผยให้เห็นว่ามีคุณครูสาวท่านหนึ่งเนี่ยเขาขึ้นไปเล่นบนฐานสะพานแกว่งค่ะแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยแกล้งโดยการที่เหมือนว่าไม่ใช่ให้เด็กๆแกล้งคุณผู้ชมค่ะเด็กๆเนี่ยเขาแกล้งเองโดยการที่ไกวสะพานให้มันแรงๆเลยแกว่งไปแกว่งมาค่ะแต่ด้วยความแข็งแกร่งของคุณครูท่านนี้นะคะสะพานแกว่งแล้วยังไงไม่สามารถทำอะไรคุณครูได้เลยแม้แต่น้อยค่ะหลังจากเรื่องราวดังกล่าวนะคะถูกแชร์ออกไปบนโลกออนไลน์ค่ะหลายคนเห็นแล้วก็ต่างก็บอกว่าคุณครูเนี่ยแข็งแกร่งมากๆจริงๆสมแล้วที่เป็นคุณครูคุณครูเกร็งเลยนะคะแบบโหยกเท่าไหร่ก็ไม่สู้สู้ไม่หวั่นค่ะแล้วคือจริงๆแล้วเนี่ยใส่ชุดคือชุดที่ยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่นะเอาจริงๆแล้วแต่คุณครูเนี่ยก็ถือว่าทรงตัวได้ดีมากๆค่ะคุณครูโหดมากเลยบางคนก็แซวนะคะว่าอันนั้นคือคุณครูครับขอโทษนะครับกระโดดออกหรือว่าลอยตัวออกนะครับน่ะจบค่ายนี้คุณครูเนี่ยลาหนึ่งสัปดาห์นะลูกนะปวดเมื่อยไปทั้งตัวเลยคุณครูได้เรียกว่าสู้ชีวิตแต่นักเรียนสู้กลับจริงๆค่ะเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยถือว่าหลายๆคนก็ต้องยอมใจนะคะคุณครูถือว่าเก่งมากๆแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยจริงๆค่ะอุปสรรคมาแล้วยังไงอ่ะครูสู้ไม่ถอยอยู่แล้วในความเป็นครูเนี่ยครูก็สู้เต็มที่แกล้งมาแกล้งกลับไม่โกงอยู่แล้วจ้าอืม